สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังเกมเจลีกนัดล่าสุดของนักเตะไทยของเรามาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นถึงผลงานในการกลับมาลงสนามอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบ 9 นัดของเจชนาธิป หลังแมตช์ที่คาวาซากิ ฟรอนตาเล่เปิดบ้านแซงเอาชนะคอนซาโดเลซัปโปโรในช่วงท้ายเกมไปด้วยสกอร์ถึง5-2 อันเป็นการกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะได้อีกครั้งของทีมแชมป์เก่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถคว้าชัยในลีกมาได้ถึง3เกมติดต่อกัน ซึ่งจากผลงานในการกลับมาลงสนามเจอกับทีมเก่าของชนาธิปในแมตช์นี้ แฟนฟุตบอลที่นั่นเขาจะมีมุมมองถึงฟอร์มการเล่นของเขาอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงบ่นถึงการที่ทางทีมฟรอนตาเล่นั้นออกสตาร์ทเกมนัดนี้ด้วยการใช้งานชนาธิปทางด้านฝั่งซ้ายว่า ในครึ่งเวลาแรกของเกมนี้เราได้มีการทดลองและก็ผิดพลาดกับวิธีในการใช้งานชนาธิป ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า มันชัดเจนว่าชนาธิปไม่ใช่ผู้เล่นในประเภทของปีก แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มองว่า โทโนะและชนาเนี่ยไม่เข้าคู่กัน ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มากล่าวว่า ถ้ามันเป็นการใช้งานโทโนะและชนาธิปการใช้ปีกซ้ายเป็นโทโนะมันน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ส่วนคนต่อมาก็ตัดพ้อถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ชนาธิปนั้นถูกใช้อย่างสูญเปล่ามากฉันหวังว่าเขาจะได้เล่นตรงกลางมากกว่านี้อีกสักหน่อยในขณะที่คนต่อมาก็ได้มองถึงการขยับมาเล่นตรงกลางในครึ่งเวลาหลังของชนาธิปว่า เมื่อการใช้ชนาธิปเป็นปีกซ้ายมันได้หยุดไปเกมรุกของเรามันก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมไปถึงผู้เล่นสำรองที่ลงมาเป็นตัวทีเด็ดในเกมนี้ของฟรอนตาเล่ว่ายูโคบายาชินั้นเจ๋งมากส่วนชนาธิปก็สามารถที่จะเล่นได้ในแง่บวกและฉันก็รู้สึกว่าเขาค่อยๆพัฒนาขึ้นในเจลีก ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มาคอมเมนต์ว่า แน่นอนว่า MVP ในแมตช์วันนี้มันคือยูโคบายาชิ และการเล่นของชนาธิปมันก็ยอดเยี่ยมส่วนคนต่อมาก็มองถึงผลงานของนักเตะไทยเราว่าชนาธิปเนี่ยมีด้านร่างกายที่อ่อนแอแต่ว่าเขาก็สามารถครอบครองบอลได้ดีดังนั้นมันให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างดี ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมด้วยว่าการเลี้ยงบอลของชนาเนี่ยมันยอดเยี่ยม ซึ่งคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของซัปโปโรก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าการพลิกตัวของชนาและการครอบครองบอลของชนามันน่าทึ่ง มันยากลำบากเกินไปในการที่เขาต้องเป็นคู่แข่ง ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์การเล่นของชนาธิปว่าชนาธิปเนี่ยยังไม่ดีนะพูดอย่างจริงจังเลยผมสงสัยว่ามันเป็นเพราะเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือเปล่าแต่ใครล่ะที่จะเล่นในบทบาทของชนาธิปได้ในตอนนี้ มันดูยากลำบากแต่เราควรต้องสู้ในรูปแบบที่มันแตกต่าง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นด้วยว่า เราชนะแต่กับชนาธิปปัญหาในเรื่องของการไม่คุ้มทุนมันยังคงอย่างรากฝังลึก แต่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่า ชนาก็ทำได้อย่างดีที่สุดแล้วครึ่งเวลาหลังเขาสามารถทำได้ดีกว่าในครึ่งเวลาแรก ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ชนาธิปเนี่ยทำได้ดีที่สุดแล้วเขาถูกใช้เป็นตัวเก็บบอลเพียงแต่ฉันคิดว่าซัปโปโรเนี่ยคุ้นเคยกับเขา ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าการเพลสของซัปโปโรเมื่อชนาธิปนั้นได้บอลมันน่าทึ่ง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงการเล่นของนักเตะไทยเราว่าชนาธิปเนี่ยน่าที่จะเข้ากับจังหวะการเล่นของคาวาซากิได้มากกว่านี้ถ้าเขามีการผ่านบอลได้เร็วขึ้นอีกครึ่งลมหายใจ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการจัดตัวผู้เล่นตรงกลางของทีมฟรอนตาเล่ในแมตช์นี้ว่า โอชิมะชนาวากิซากะเนี่ยดูไม่สามารถมีอยู่ร่วมกันได้บางคนมันดูเดียวได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปถึงเรื่องนี้ว่าโอชิมะวากิซากะและชนานั้นเป็นผู้เล่นประเภทที่มีความคล้ายคลึงกันมันจึงดูไม่ดี ส่วนคนต่อมานี่ก็มองไปอีกด้วยว่าการเล่นร่วมกันของโอชิมะชนาธิปวากิสกะบวกกับอิเอนางะเนี่ยมันโรแมนติกแต่ว่าความแข็งแกร่งในเกมรับมันไม่ดีเลย แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ไปในแง่บวกว่า ผมคิดว่าวากิสกะเนี่ยจะต้องดีขึ้นมาอย่างแน่นอนชนาก็จะเข้ากับทีมได้มากขึ้นในแต่ละแมตช์ เรียวตะเองก็ได้ฟื้นคืนขึ้นมา ยูเองก็ดีอย่างจริงจังผมจึงรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นฟรอนตาเล่ในอนาคต ส่วนคนต่อมาก็มองในแง่ดีหลังชัยชนะในแมตช์นี้ด้วยว่า ผมคิดว่าจังหวะในการเล่นเกมรุกของเรามันดีขึ้นจากการมีโอชิมะและชนาธิปทีมของเราสามารถทำประตูกันได้มากหลังจากที่ห่างหายกันไปนานฟรอนตาเล่ของจริงได้เริ่มต้นขึ้นที่นี่ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่าฉันสงสัยว่าเมื่อชนาและโอชิมะกลับมาโฉมในการโจมตีมันหันขึ้นไปด้านบนหลังจากนี้ฉันแค่ต้องการทำลายรูปแบบการเสียประตูของเราจากการได้รับการสนับสนุนจากกองหลังโดยการมีเจเซลกลับมา ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่าผมยินดีที่เรามีการดึงการเล่นให้มันช้าลงเมื่อครอบครองบอลและก็เมื่อเล่นเกมรุก มันถือเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมที่โอชิมะและก็ชนาธิปกลับมาและผู้เล่นในแดนกลางของเราก็สามารถสร้างผลงานได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมต่อไปอีกว่า ผมยินดีที่ผู้เล่นของเรากลับมาอยู่ในทรงที่ดีแต่ผมก็คิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นเพื่อให้มันดียิ่งขึ้นไป ส่วนคนต่อมาก็มองผลงานแข้งไทยเราว่าชนาหลังจากทั้งหมดทั้งมวลก็ทำได้ดีนะ มันมีการเล่นที่เบาบางแต่ก็มีหลายการเล่นที่สามารถพูดได้ว่าดี ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเขาในมุมที่ชื่นชมด้วยว่าการเล่นเคาน์เตอร์ของชนาเนี่ยก็ทรงพลังนะเพราะแม้จะไม่สำเร็จมันก็ต้องจบลงด้วยการฟาวล์ ส่วนตัวแล้วผมจึงพอใจกับการกลับมาลงสนามแข่งขันอีกครั้งของเขารวมทั้งโอชิมะด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมไปอีกในมุมหนึ่งว่า ชนานั้นโชคไม่ดีเขาสร้างโอกาสได้แต่มันไม่สามารถนำไปสู่ประตูได้แต่หลังจากที่เปลี่ยนชนาโฉมของเกมรุกมันก็กลายเป็นดูดีขึ้น ฉันยังหวังว่าการย้ายทีมของเขามันจะไม่ล้มเหลวแต่กับการเล่นแบบ 4-3-3 มันน่าที่จะยากหากใช้งานเขาในตำแหน่งปีกที่เขาไม่ได้มีความแข็งแกร่งที่มากเพียงพอ อาจจะต้องเป็นตำแหน่งชาโดหรือข้างหลังตัวบนสุด ซึ่งคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ไปอีกว่าถ้าเราต้องการคว้าแชมป์3สมัยติดต่อกันให้ได้จริงๆคุณน่าได้จ้องคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งปีกเข้ามา เพราะฉันรู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าชนานั้นเล่นตรงนั้นไม่ได้ ชนาต้องอยู่กลางด้านใน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นหลังเกมคืนสนามของชนาธิปด้วยชัยชนะเหนือซัปโปโรทีมเก่าในแมตช์นี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงเล็กๆน้อยๆจากศึกเจลีกกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ